สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับการฝึกซ้อมของซิโก้ไทยนะครับจัดขึ้นที่สนามย่อยของสโมสรฮองอัญญาลายที่กำลังเข้าร่วมการแข่งขัน TLT กระชับมิตรใน Masu Cup 2020 นะครับแล้วก็เตรียมทีมสำหรับ วีลีกฤดูกาล 2021 การปรากฏตัวของหัวหน้าโค้ชคนใหม่นะครับทำให้การฝึกซ้อมเป็นไปอย่างคึกคักนะครับสมาชิกของฮองอัญญาลายส่วนใหญ่ในปัจจุบันเป็นผู้เล่นอายุน้อยนะครับพวกเขาเข้าร่วมฮองอัญญาลาย Academy ตั้งแต่สมัยที่เกียรติศักดิ์ยังเป็นผู้เล่นนะครับจากนั้นก็เป็นโค้ชในทีมของ Mountain Street นะครับเมื่อฉันออกจากฮองอัญญาลายนะครับฉันยังคิดว่าวันหนึ่งฉันจะกลับมาร่วมงานกับนักเตะอายุน้อยๆเหล่านี้นะครับและก็ตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะร่วมรับใช้สโมสรซิโก้พูดกับนักข่าวนะครับตอนนี้นะครับเรามาฟังความคิดเห็นของแฟนบอลชาวเวียดนามกันดูนะครับเมื่อเห็นซิโก้นำทีมซ้อมผู้เล่นฮองอัญญาลายไปดูกันนะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับขอให้ปีใหม่ของทีมที่รักนำรูปลักษณ์ใหม่ที่มีพลังสู้ไปกับโค้ชคนนี้ความคิดเห็นถัดมานะครับเกียรติศักดิ์เป็นผู้เล่นคนโปรดของฉันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แม้ว่าเขาจะเตะกับทีมของฉันมาหลายครั้งก็ตามความคิดเห็นที่3นะครับถือเป็นอนุสรณ์แห่งฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความเกี่ยวข้องกับฮองอัญญาลายอีกครั้งครั้งแรกที่บุรุษเหล็กนำชื่อของฮองอัญญาลายไปสู่ระดับใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมครั้งนี้ฉันหวังว่าบุรุษเหล็กคนนี้จะประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องความคิดเห็นถัดมานะครับยินดีต้อนรับซิโก้ไทยทุกคนล่าเริงแล้วก็ล่าเริงหวังว่าฮองอัญญาลายจะมีฤดูกาลใหม่ที่ประสบผลสำเร็จกับโค้ชใหม่ แต่เก่าความคิดเห็นที่5นะครับหัวเราะกับเด็กๆมากมายฉันมีเวลา1เดือนก่อนถึงทัวร์นาเมนต์ ตอนนั้นหน้าของฉันนักเตะหนุ่มๆและแฟนๆก็เป็นความแตกต่างที่ยอดเยี่ยมความคิดเห็นถัดมานะครับฟุตบอลมีชนะแล้วก็แพ้เป็นส่วนใหญ่ จงเพลิดเพลินและดูเกมที่คุณรักความคิดเห็นที่7นะครับยินดีต้อนรับใบหน้าที่คุ้นเคย ความคิดเห็นที่8นะครับเกียรติศักดิ์มีรอยยิ้มที่สดใสแล้วก็ใจดีความคิดเห็นถัดมานะครับเห็นไทยแลนด์ภายใต้การนำทีมของเกียรติศักดิ์เล่นก็ประทับใจ แต่ติดใจว่าระดับจะเทียบชั้นกับทีมชั้นนำในเอเชียไม่ได้แต่การเล่นก็สวยงามและมีประสิทธิภาพฉันหวังว่าฮองอัญญาลายจะทำได้เหมือนกันในปีนี้กับวีลีกความคิดเห็นถัดมานะครับใช่การสิ้นสุดฤดูกาลจะบรรลุเป้าหมายเช่นเดียวกับฤดูกาลก่อนหน้าความคิดเห็นที่11นะครับเตรียมตกชั้นเลยฮองอัญญาลายยังตั้งเป้า3อันดับแรกหรือคว้าแชมป์ความคิดเห็นที่12นะครับฉันชอบสไตล์ของกิตติศักดิ์มาก ในสนามฉันเคารพคู่ต่อสู้เสมอ ไม่ขมขื่นเมื่อเล่นไม่ดี ในชีวิตจริงเขาเรียบง่ายและเข้ากับผู้เล่นได้ดี ความคิดเห็นถัดมานะครับ สวัสดีไอดอลของฉัน ขอให้คุณประสบผลสำเร็จกับทีมฟุตบอลที่ชื่นชอบในเวียดนาม ความคิดเห็นถัดมานะครับ ผู้เล่นฮองอัญญาลายเตะแล้วก็เล่นกันมากว่า 10 ปี สิ่งที่ต้องการมากที่สุดในตอนนี้ คือการสร้างกลยุทธ์ การเตะแล้วก็มีความเร็วมากขึ้น เพื่อเอาชนะคู่แข่งซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่สโมสรอื่นไม่มี ความคิดเห็นที่ 15 เป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ด้วยการนำของเกียรติศักดิ์ทีมฮองอัญญาลายมั่นใจจะอยู่รอดได้สำเร็จ